ชูหลัน นาย
เออเออ
เผิงเป่าเปาล่ะ
เออ ฉันเพิ่งจะฟื้นขึ้นมาเธอเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันยังไม่รู้เลยจางฉูหลัน นายรู้ไหมว่าเฝิงเป่าเปาเป็นคนยังไงกันน่ะ หลายปีก่อน เพื่อทำให้กระแสสายรุ้งนั่นสมบูรณ์ ฉันเลยท่องไปทั่วโลก เก็บสะสมพลังชีพของแต่ละคนมาวิเคราะห์ ฉันเคยไปประเทศหนึ่ง เพื่อเป็นการลงโทษอาชญากรร้ายแรงอย่างพวกเขาฉันจึงได้ทำลายระบบประสาทโซน่าของพวกเขาจนหมด ทำให้พวกเขาลืมไปว่าตัวเองเป็นใคร ลืมไปว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง จนถึงขั้นที่ลืมว่าตัวเองเป็นคน ไม่ว่าพลังชีพของคนร้ายจะเป็นสีอะไร หลังจากลงโทษประหารชีวิตไปก็จะกลายเป็นไม่มีสีพวกเขาทำลายจิตวิญญาณศักดิ์ศรีและเกียรติยศของคนร้ายทุกความเป็นคนจะหายไป นี่คือสภาพของเฟิงเป่าเปาในเวลานี้ จิตวิญญาณของเขาได้รับการชะล้างมาแล้ว จางฉูหลัน นายรู้ว่าเฟิงเป่าเปาเป็นคนยังไงจริงๆเหรอ
ชูหลัน ชูหลัน ฉันหานายตั้งนาน พ่อบอกว่าอยากเจอหน่อย
ดีเลย อยากถามพวกนายพอดี หัวหน้าสวีอยากเจอผมเหรอ
ชูหลันนายมาแล้วเหรอ ฉันจะถามนายช่วงนี้มีคนแบบไหนติดต่อนายไปบ้าง
คุณหมายถึงคนแบบไหน
คนของกลุ่มรวมพัน
พอคุณพูดแบบนี้ มันมีเบอร์แปลกเบอร์หนึ่งส่งข้อความมาหาผม
ข้อความอะไร
เดี๋ยวเอาให้ดู
อ๋อ ชูหลัน นาย พ่อ
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ ถอยไป
อะไร
หลบ
จะยังไงเนี่ย
ไปหลงขวางเขาไว้
เฮ้ย
ขวางเขาไว้
เอ้าเฮ้ย มีจางฉูหลันสองคน
ชื่อเหลามาขวางฉันทำไมให้ไปขวางเขานู่น
เป็นงง จับอาเหรียญด้านหน้าเอาไว้
ไม่มีจางฉูหลันสองคน
นายเป็นใครกันแน่
ตั้งใจใช้พิษอุ้ยสี่ฆ่าสวีเสียงฝ่าฝืนกฎข้อบังคับในการดูแลคนเหนือมนุษย์โดนทางการจับตัวและยินยอมให้ลงโทษด้วยกฎหมาย